เอาเราไปว่ากันต่อครับเรื่องของคุณมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ครับคุณผู้ชมครับยังคงเดินหน้าต่อเนื่องทำหน้าที่สส เพื่อค้นหาความเป็นจริงในคดีของคุณแตงโมล่าสุดไปเพ่งเล็งเรื่องของผ้าลูกไม้สีขาวที่หายไปครับ อ้าวทีมนักประดาน้ำกู้ภัยมังกรของชลบุรีแล้วก็ร่วมกตัญญูนะฮะ ก็จุดธูปบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเพื่อขอให้ภารกิจราบรื่นก่อนจะเริ่มปฏิบัติภารกิจค้นหาในวันนี้ครับคือหาผ้าคลุมสีขาวของคุณแตงโม นิดา เมื่อช่วงเกือบบ่ายสามที่ผ่านมาลงบ่ายไปหน่อยนะเนี่ย หลังจากคุณมงคลกิตติ์สุขสินธารานนท์ครับสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์เชื่อว่าผ้าคลุมผืนดังกล่าวเป็นหลักฐานสำคัญที่จะหาร่องรอยคราบเลือดจากบาดแผลได้ อ้าวลองฟังดูครับ
คือหาผ้าขาวที่คาดเอวของน้องแตงโมแค่นั้นแหละ ก็ถ้าได้ถ้าได้อันนี้ก็ถือว่าโอเคละเพราะว่าเป็นพยานใกล้บาดแผลมากที่สุดอยากให้สำนวนคดีมันสมบูรณ์แบบที่สุด แล้วก็ให้ท่านผู้พิพากษาเขาตัดสินเป็นไปตามความเป็นจริง ก็เพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับคดีนี้ แล้วเป็นบรรทัดฐานในการ วินิจฉัยอรรถคดี อื่นๆ
ในขณะที่กู้ภัยมังกรชลบุรีเนี่ยชลบุรีเนี่ยนะครับบอกว่าอุปสรรคในวันนี้คือทัศนวิสัยในการมองเห็นนั้นต่ำมากครับรวมถึงกระแสน้ำที่ไหลค่อนข้างเชี่ยวก็จะใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับการประเมินของคุณมงคลกิตติ์เองแล้วก็ขีดจำกัดของอุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับ
แต่ปัญหาก็คือเราอยู่ทำงานไม่ได้เราก็ต้องลากหาวัตถุที่ต้องการไปด้วยครับแต่เราหาไม่เจอนะครับปัญหาตอนนี้คือเรื่องกระแสน้ำอย่างเดียวที่เราทำงานไม่ได้นะครับมันแรงมากนะครับเราหยุดนิ่งๆไม่ได้ครับ ครับผม
ถือว่ายากนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ปรากฏภาพเนี่ยคือผ้าสีขาวๆผืนหนึ่งที่คุณแตงโมคาดเอวอ่ะ คือผ้าผ้าผืนนี้เนี่ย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 
อืม
โอ้โหแล้วผ่านมาแล้วเกือบเดือน
ค่ะ
ผ้ามันจะไปไหนแล้วก็ไม่รู้สิฮะแล้วบางขนาดนี้นะครับภารกิจดังกล่าวนั้นสิ้นสุดลงสี่โมงเย็นที่ผ่านมาแสดงว่าลงดำน้ำกันชั่วโมงเดียวเท่านั้นเพราะว่ากระแสน้ำแรงครับเราใต้น้ำมีสิ่งกีดขวางค่อนข้างมากมีขอนไม้มีเศษตะปูมีกระเบื้องประกอบกับฝนตกลงมาด้วยนะฮะทัศนวิสัยก็ยิ่งยากลำบากซึ่งนายมงคลกิตติ์นั้นบอกว่าจะมาค้นหาใหม่ก็คาดว่าภายในปลายสัปดาห์นี้แหละครับอย่างไรก็ตามก่อนจะเริ่มค้นหาหลักฐานวันนี้เนี่ยคุณมงคลกิตติ์เขาก็ได้นำหลักฐานไปยื่นให้กับตำรวจสภ.เมืองนนทบุรีเป็นวงจรปิดอีกมุมนะฮะที่เชื่อว่าเป็นช่วงที่คุณแตงโมตกเรือก่อนจะเข้าให้ปากคำนานกว่าสามชั่วโมง แล้วก็ช่วงที่นายมงคลกิตติ์เดินทางออกจากห้องสอบปากคำครับ
อืม
เผชิญหน้ากับลุงนิดด้วยซึ่งเป็นคนพายเรือหาปลาอยู่ในกล้องวงจรปิดของนายมงคลกิตติ์นั่นแหละเอาเกิดอะไรขึ้นปะทะคารมกันหรือเปล่าไปดูช่วงนี้ฮะ
อืม
ไปเป็นนักประดาน้ำ
เราคุยกับแกนิดนึงพี่
เนี่ย เนี่ย
เนี่ยแก
คนนี้ไม่ใช่
ได้รับผลใช่เนี่ยแกได้รับผลกระทบมากเลยพี่เต้
ไม่ใช่คนพายเรือ ไปต้องไปดูคลิปดี ไปดูคลิปไม่ใช่คนพายเรือ
ก็คือตกลงไม่ใช่คนนี้นะ
ไม่ใช่คนนี้นะ ไปดูคลิปดีๆไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าบอกว่าไม่ใช่คนคนนี้นะไปดูคลิปดีๆนะเออบางคนเขาบอกว่าคุณลุงเนี่ยเดือดร้อนจากคลิปคุณมงคลกิตติ์เนี่ยแหละ
อ้าว อ้าว
คุณมงคลกิตติ์บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไปดูดีๆผู้สื่อข่าวถามนายมงคลกิตติ์บอกว่ามีอะไรจะพูดกับลุงหรือเปล่าก่อนจะตอบบอกว่าชายคนนี้ไม่ใช่คนหาปลาในคลิปแต่เป็นคนตกปลาริมฝั่งคนละคนกันฮะ
อืม
พร้อมกับย้ำบอกว่าทรงผมก็ไม่ใช่แล้วทำให้ลุงนิดเดินหนีออกจากวงสัมภาษณ์ไปในทันที
อืม อา
แล้วลุงนิดไปยืนยันอีกที่หนึ่งนะฮะ
อืม
บอกว่าคลิปของนายมงคลกิตติ์นั้นเป็นขอนไม้ครับตอนนี้เสียความรู้สึกที่ถูกสังคมโจมตี หลังจากนี้จะขอปรึกษากับทางญาติว่าจะดำเนินคดีกับสสเต้หรือเปล่าส่วนกรณีชาวเน็ตนั้นกล่าวหาว่าจ้างมาให้ไปดูลาดเลาเนี่ยหากเป็นเรื่องจริงขอให้ตัวเองนั้นตายภายในเจ็ดวันเลยครับเอาลองฟังคุณลุงฮะ
คงแฉไปเรื่อย มันมันมัน
ครับ
แค่แค่เรือผมเห็นเรือผมก็ผมยังจำได้เลยทำไมผม
ครับ
ต้องฟ้องร้องเขา ต้องต้องฟ้องครับ
มันเสียหายกับเรา
ใช่มันเสียอยู่แล้วครับ ก็เสียหายทาง จิตใจผมด้วยอะไรเงี้ย เขามองผมเป็น อะไรเนี่ย เป็นคนไม่ดีไปเลยอ่ะ
อืม
หาว่าผมไม่ได้ช่วยคน
ครับ
แต่ที่นั่นมันมันไปช่วยได้ไงเพราะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่คนมันไปต่อไม้อะผมก็พูด ยืนยัน
เออคือถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็อย่าไปเบลมลุงเขาเลยนะอย่าไปโทษลุงเขาเลยนะครับ
อืม
ครับ
แล้วจากนั้นตำรวจเนี่ยพาลุงนิดไปชี้จุดที่แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงประตูระบายน้ำระหว่างวัดลุ่มคงคารามกับวัดค้างคาวนะครับรวมสามจุดด้วยกันซึ่งเป็นจุดที่อ้างว่าเห็นสปีดโบ๊ทเนี่ยใช้เวลารวมยี่สิบนาทีก่อนจะพากลับไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักนะฮะ นอกจากนั้นวันนี้ครับ คุณศิระเจนจาคะครับนี่
Come back
อดีตสสบัญชีรายชื่อซึ่งซึ่งไม่มีบทบาทแล้วเนี่ยนะเข้าแจ้งความนายมงคลกิตติ์ฮะ หลังจากเอาคลิปวิดีโอมาเผยแพร่จนสร้างความเสียหายให้กับลุงนิดอีก
โอ้โฮ
โอ้โหทำหน้าที่แทนลุงนิด
ครับ
ซึ่งสัปดาห์หน้าจะร่างหนังสือร้องเรียนตรวจสอบจริยธรรมสสเต้อีกต่างหาก ขณะที่นายสันทนาประยูรรัตน์อดีตนายตำรวจสันติบาลเตรียมยื่นหนังสือขอเข้าพบผบตรครับอยากจะเอาคลิปเสียงที่โรงแรมหรูซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญในคดีแตงโมไปมอบให้ โอแม่เจ้า
มากันให้ครบเลยอะ
เออมากันครบเลย
ครบ รวมดาว
ฝนตกขี้หมูไหล
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยนุ้ยเป็นการรวมดาวแล้วกันรวมดาวรวมดาว
เป็นการรวมดาว
เออ
เออเนี่ยมากันหมดเลยอ่ะ
ทุกคนหวังดีไง อยากคลี่คลาย
ครับ
อยากให้คลี่คลาย
คดีคุณแตงโม
อ๋ออ้าวอ้าวอ้าว
เออ นะ
หวังว่าจะคลี่คลายได้ก็แล้วกัน
ใช่
ครับ
นะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ